สวัสดีครับผมกับ SOLOr Studio อีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับวันหยุดสุดสัปดาห์สุดสนุกของพวกเรานะฮะ
เอา
เรามีนัด
ให้ไปกินข้าวสิดี
ไปทานข้าวร่วมกันนะครับผมในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เนาะ เรา มีนัดกับ พี่เก่งครับสวัสดีครับ วางเนอะ <laughs> ใช่ไปเลย แล้วก็สวัสดีครับพี่ชน นี่ครับ นี่ก็มี
คุณไม่พวกคุณไม่นั่นเลย
ไม่อะไร
ไม่ปิดแมส
อ๋อก็วันนี้เรามีนัดกันไปทานข้าวที่ อำเภอบ้านฝางนะครับ ก็เป็น อำเภอที่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองนะครับ ผมก็มีนัดกันที่ ร้านอาหารอีสานนะครับ ผม ที่สุขใจแลนด์ จะมีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ เอาไปติดตามดูกันเลยนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของ การควบคุมนะครับผม ของโรคระบาดโควิด -19 นะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ใส่แมสนะครับ แต่ผมไม่ใส่ครับ แล้วก็อย่าลืมล้างมือ Social Distance นะครับ ก็พยายาม bubble นะครับผมตัวเองนะครับผม
แขนสูงเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม
เอาละครับผม เข้ามาหอด
จอดผู้เดียวเลยบ่
ทีทางเลยนะครับ
นี้ได้อยู่นะ เนื้อเราจะไปจอด
มีหมอนเห็นปะ
นี่
ไม่ยุติ
มากินข้าวสิมานอนหยัง โอ้
โอ้ย
ซุปปลาช่อน
วันนี้มีก้อยกุ้งก้อยไข่มดแดงด้วยนะคะ บอกเลยว่าแซ่บ
ปลาช่อนนี่ในนี่ตามรูป
เออ
ใช่ค่ะพี่
มีแต่บักหุ่งพร้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วหยังเพิ่มข้าวต้มต้มหยังครับ
ต้มวันนี้มีต้มไก่บ้านค่ะพี่ต้มปลาช่อนอ่อมปูอ่อมหมูอ่อมไก่ค่ะ หรือว่าจะเป็นแกงผักหวานไข่มดแดง
อันนี้คืออะไรลูก
นี่จะเป็นก้อยกุ้งสุกค่ะพี่แล้วก็กระดองปูติ
เอาอันนี้ เอาปะ
เอากินได้เบิดสั่งเลยครับ
อันนี้ค่ะ
ก้อยกุ้งสุกนะคะ
ค่ะ
กระดองปูติจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยนะคะพี่อร่อยมาก
เอาแกงยัง
เอาครับ
เอายัง
ต้ม
ต้มยัง
ต้ม
กินได้เบิด
ต้มไก่
ต้มจะมีต้มไก่บ้านต้มปลาช่อนค่ะ
ต้มไก่ครับ
เออต้มไก่บ้าน
ต้มไก่นะคะ
ต้มไก่
ค่ะใบมะขาม
ต้มไก่เราที่นี่แซ่บมากเลยค่ะพี่
ค่ะ
ครับ
เอาอะไรอีกไหมคะข้าวเหนียวเอาไหม
กระดองปูจิสนใจไหมคะ
เอาครับผม
เมื่อกี้สั่งแล้วลูกให้อยู่
เออกระดองปู
เอาครับ
ด้วยกัน
เอากระดองปูนำแม่นบ่
ได้
มันอยู่ด้วยกันไหม
อ๋อ
มันอยู่ในเซตนี้ไหม
บ่บ่บ่มันคนละอัน
อ๋อ นึกว่าเป็นเซตเดียวกัน
มีกระดองมีก้อยกุ้งสุกมีชุดปลาช่อน
ใช่ ข้าวเหนียวข้าวสวยกี่ที่คะพี่ข้าวเหนียวหนึ่งห่อหนึ่งต่อหนึ่งท่านค่ะ
มีต้มไก่ ข้าวเอาบ่
มาถึงแล้วนะครับผมสุขใจแลนด์นะฮะ มาถึงก็สั่งอาหารเลยนะฮะตะกี้นี้ก็ เดี๋ยวเรา ได้ซุ้มนะฮะ ที่นั่งของเรา ซุ้มอยู่กลางทุ่งนานะครับอยู่ นะ เถียงนาเฮ้าเนาะเนี่ยนี่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ ธงครับผม
พนักงานเสิร์ฟเป็นจั่งซี้
ทุ่งนา
ต้องเคลียร์ขายเลย
นี่นะครับผม สิ่งที่เฮาสิได้มานะครับผม
เพิ่นปลูกข้าวพันธุ์
เนี่ยครับ ชุด อาหารเฮาครับ จานซ้อน มีขัน มีช้อนมีจาน ครับก็ ติ๊กน้ำแข็งครับผม มาแล้วครับผม อาหาร ของเฮาครับ มี ชุดแรกมีอย่างน้อเนาะ มีต้มไก่ ไก่มะขามครับผม ไก่มะขาม กุนมาห่อนๆอุ้ย <laughs> มีก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งสุกแล้วก็ อ๋ออีปูครับดองปูเนาะ มันปู เขี่ยใส่กันแล้วก็ไปจี่ไฟครับผมอันนี้ ก้อยกุ้งแต่ว่าข้าวกินสุกเนาะปราศจากเชื้อโรคแล้วก็มีออเดิร์ฟเนาะ ขนมต้ม มันม่วงสีม่วง สีม่วงจากสีย้อมผ้านะครับโอ้บ่แม่น จากมันม่วงนะครับผม เผาอ่อนเนาะ อันนี้น้ำนะครับนี่ น้ำเปล่า ใส่ขันหน่อยครับ ให้กินพี่น้องกิน ไปทากัน นี่ครับ ปลาคอเผาเนาะ ครับตำบักหุ่ง ตำลาว แล้วก็
ปลาค่อตัวใหญ่แท้วันนี้
มีนี่ครับมีปูครับปลาแห้ง ก็ มะขอยต้มเนาะ ตำลาวแล้วก็นี่ครับ อันนี้เลยครับ จำเนาะ ของกิน โบราณเฮา ดองปูครับ อ๋อ อะไรคืออ๋อ มันหยาบหยาบ ดองปูหน้าครับผมมีมันปูหน้าเนาะ การกินก็ ตามที่เห็นนะครับ ข้าวเหนียว จ้ำลงไป เหลืองหุย เข้าปาก สุดยอด มากครับผม
คนเหลือมากแล้ว
หน้านี่ ก็เสร็จจาก ทานอาหารเที่ยงแล้วเราก็ จะลองไปเดินทางไป อุทยานแห่งชาติภูเวียงอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่า เรามีนัด จิบกาแฟนะครับบ่ายนี้ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ ก็ มี คาเฟ่อยู่ที่อช.ภูเวียงนะครับ จะเป็นที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยนะครับ
มีความสวยงามของมัน ในแต่ละฤดูกาลก็แตกต่างกันไปครับป่าไม้ก็ดาย คนสิว่ามาแต่หน้าหนาว อากาศดี ครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญทานกาแฟนะ
ดีครับผม มาถึงแล้วครับ หาชุ่มตะวันอีกครั้งหนึ่ง ในของปีนี้ ตอนนี้เราเข้ามา ร้าน คาเฟ่เนาะ เป็นครั้งที่เรามาเยี่ยมชม อุทยานแห่งชาติภูเวียงเนาะครับผม บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆวันหยุด
ภาคอีสาน อกไก่ครับ
โอ้ นี่แหละ โอ้ทั้งปุ่นนะครับ ก็จะเป็น หนองบัวนะครับผมหนองบัวลำภูเนาะ
ติดไฟอันนี้ไหม
กินมาสักคุณลูกค้า ขอบคุณครับ
สามแก้วครบนะคะคุณลูกค้า
ครับ
อันนี้รอตังค์
พร้อมเพย์นะครับ
083
มันสูงจริง มันสูงเกินดิ เดี๋ยวถ่ายเล็กน้อยก็น้อยเนี่ยไปเอากล้องมาถ่าย ว่าผีเสื้อชอบ
มีไหว้พระ
ถึงแล้วครับผม ถึงไงเสาอารามครับเขตเมืองเก่าภูเวียงเฮานะครับผม ร้านมะยามอีกแล้ว
ดอนปู่ตาดอนหยังแต่กี้นำบ้านเรามีอยู่เดะ เอาหมู่เอาเครื่องสแกนมาติดๆไว้ สมบัติที่ค้นเจอหลังบ้านท่านจะเป็นของรัฐ แต่ถ้ายาบ้าที่ค้นเจอในบ้านท่านจะเป็นของท่าน
อ๋อเขามีผากาลเวลาด้วย
อากาศไม่ล่ายุคพูน อยู่อันไดโนห้อยตีนไดโนเสาร์พุ่นอันมองพุ่นไหม
ข้างล่าง
เบิ่งเด็กน้อยเขายังขึ้นได้พุ่นนะมาศึกษาธรรมศาสตร์
มอง และนี่ก็คือทั้งหมดของส่อหล่อทำVLOG EP นี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราได้ที่ส่อหล่อ Studio นะครับ search ส่อหล่อเป็นภาษาไทย Studio เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ EP หน้าเราก็ยัง จะอยู่กันที่ภูเวียงนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีครับ